เอาละครับอยู่กับผมนะครับในรายการฝึกคุงครับวันนี้ผมจะมาเล่นเบอร์ชีวิตรอดผมก็เล่นไปหน่อยนิดนึงครับฆ่าไม่ได้สักกี่คนเลยนะครับ มีแต่มันจะฆ่าเนาะมีคนใช้ skin พี่เวฟด้วยแล้วยังไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอือหืออะไรอ้าวจะบอกนะว่าโอ้แหลกนะครับอืมใช่แหลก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 เอาไม่ได้แหลกนี่หว่าโอ้บล็อกเด้งหนึ่งบล็อกเด้งสองเนี่ยโอ้เล่นมุกไปถึงไหนวะเจ้าหนุ่มน้อยเจ้าคือคนเอ่อแพ้ในโลกนี้เอ้ยเดี๋ยว what what the hell อะไรมันว่างว่างว่างป้ายเป็นไรวะเออเออครับอืมก็เป็นอย่างที่คุณเห็นนะผมไม่มีของเลยครับ <laughs> โอ้ยอย่างนี้แหละครับเออไม่มีห้องส่วนตัวแล้วอืมแค่เกมไม่มีใครแบบเฮ้ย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 ต้องระวังว่ะโอ้ยอย่าเพิ่งเปิดดิเพื่อนโอ้ยของเราหน่อยโอ้ยสตีฟใช่ไหมสตีฟเหรอเฮ้ยเออโอ้ครับใครดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับทุยเดี๋ยวขอตัดคลิปไปชาร์จแบบแป๊บโอเคครับผมก็มาแล้วนะครับอืมโคตรจะเซ็งอะโอ้นี่โอ้ได้เจ้าเย้ในที่แบบอืมกดไลค์กด subscribe ผมเยอะๆด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะไปทำแบบทำนู่นทำนี่นะครับอืมไม่ใช่ดิเออทำห้องส่วนตัวเออจะได้มีตังค์ไปทำห้องส่วนตัวไงใช่ครับอืมก็อย่างนั้นแหละเนาะไม่มีใครกดให้ผมเลยอะประเด็นอะผมไม่ชอบอะต้องกดให้ผมบ้างนะโอ้ยไม่กดนี่ลำบากชิบหายนะครับแหมถึงให้โดนด่าเท่าไหร่ก็กดให้เยอะนะครับซึ่งก็เต้น พี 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 ให้ดูเลยนะถึงแสนถึงประมาณร้อยก็ พี พี เอ พี ก็ไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ไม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 ่ให้ตู้ก่อนนะเดี๋ยวเราก็นี่เดี๋ยวเพื่อนมีแค่สี่คนนี่นะ เฮ้ยมาได้เฮ้ยมาได้โอ้โอ้
อืมไม่อะฉันไม่กล้าไป
ฮะ
พ่อแค่เคยสั่งไว้
ทุกคนลองดูดีๆครับ
บ้านพ่อไร้ เราก็น่าไป
เมื่อกี้เห็นที่ผมเห็นไหม
เมื่อไหร่เจ้าข้าผีพูด
ปึ๊บ หน้าลงหน้าขึ้นอะไรวะ
ถึง ข้าไม่กล้าไป
เดี๋ยว
รู้ว่าข้า
ถ้ากินตอน
ด้วย
ใช้เกมนี้ไม่เป็นไรนะ อืมไม่เป็นไร กินเลย อืมอืม อร่อยครับ
พ่อทำไมเดี๋ยวตัว
ไฟทอง
ฟัง พ่อ
ถามครับผมแค่เกมตอนไหนนะครับ
อ๋อเป็นพี่ข้าเองนะครับคนที่จงเอ๋อไม่ได้พี่สาวนางแค่นั้นเอง
หกทุ่มนะครับ เอ้ยทุยเออ ไม่ใช่
ไม่ข้ามาที่เหลือ
หกโมงอืม
ดีละ คนหนุ่มสาวควรคบหากันได้แลกเปลี่ยนความรู้ส่งเสริมกันและกัน
เอ๊ะ
ครับท่านพ่อ
เอาครับ
เออถึงชวนทำไมไม่สั่งให้บ่าวไพร่จัดหาคนต้อนรับรองเพื่อน
อืม ที่เว็บสามคนเลยเหรอ What the fuck เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าจะเป็นอย่างนี้ครับ
ที่เว็บสามคนเลยอะดูดิ
ที่นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว ถ้าบ้านของเจ้าอยู่ไกลอย่างนั้น
อืม ที่เว็บดังเนี่ย
แล้วทำไมไม่ค้างแรมที่นี่สักคืนล่ะ อ๋อ ก็ดี
เย้
เรากำลังซุ่มว่าไม่รู้จะไปนอนที่ไหนคืนนี้ อืม ถึงชวนสั่งคนจัดห้องพักรับรองอย่าให้เพื่อนมาเสียเที่ยว
อืม
ครับท่านพ่อ
ทำแบบ โอ้ย
พี่พี่หลิง รู้ไหมพ่อพ่อของพี่เป็นคนใจบุญจริงๆเลย
แบบธรรมดาไม่มีของอ่ะ อืม มุกมีเด็ดนะ
ท่านประธานครับ มีความเคลื่อนไหวไหมไม่มีครับ พ่อของชายไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่เลยครับ
โอ้แกมาขวนแกมา หันมาทำไม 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 โอ้เยดาเฮ
เรื่องห้องติดตามให้ผม
ดาเฮชา
เรามารับเพื่อนจากหวังเฉาไปก็สุดจะแล้วกัน
เฮ ฮา เงี้ยว
พวกนั้นก็เป็น
เนี่ยฮะอุ้ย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 
ตอนนั้นเขาก็
กำตามสนองแล้วไง ไม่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 
ค่อยๆเคลียร์ ให้ไปดู
โอ้โตโถเอ้ยโดนเขา
<laughs>
ทำไมนั่นกลุ่มพี่เวฟใช่ไหม โอ้กลุ่มพี่เวฟเว้ย โอ้ย ฆ่าพี่เวฟกูทำไมฆ่าพี่เวฟทำไม ฮะเอ้าอะไรวะ ยอยอเอามัน อ๋อฮะ เมื่อกี้ทำไงฮะ อ๋อ ไม่ใช่นะหักหลังกัน จะกินพี่เวฟนะ ปะโถเอ้ย มันนะ ทำเป็น นั่นใช่พี่เวฟครับ อืมอ่ะอืม โอ้ชิบหาย ไม้ขุดอันเดียวอือหืออื้อหือดูดิ โกงเปล่าวะ ไปก่อนละ ไม่อยู่แล้ว อือ ปะโถเอ้ยใครไปชนะมา โอ้ ตาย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  โอ้ เดี๋ยว มีมอยากหิวเลือดนี่จะดีมากเลย ยังไงวะ เดี๋ยว อันนี้ผมลำบากมากเลยครับในการหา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  หาของเอ้ยไม่ใช่หาของครับ ลำบากมากนะครับจังหวะนี้ เพราะอะไรครับอืมเดี๋ยวรู้ เออเออเด้ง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 ชอบเด้งเข้าไป ไม่เป็นไรมีในตัวอยู่ อันน่ะ ปะตก เดี๋ยว อืม ดาบเข้ามาก็ได้ ดาบมาดาบมา ของเยอะว่ะ ถามว่าผมลำบากนะครับในการหาของแต่ไม่ค่อยลำบากแล้ว เพราะยังไงอ่ะเออเพราะว่าอะไรนะ ชีวิตผมเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วดิ เนาะเริ่มจะไม่ลำบากแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิอืบนี่ไหนคิดจะสู้อ่ะ อ่ะเอามา เอามาอันนี้เทพแล้ว แต่ไม่เทพตรงที่ว่าไอ้มันเอาแบบอะไรนะ ปูนจินนะละปูนจินนะ อ่ะ กี่นาทีละแปดนาทีเออก็ใครที่ดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แต่ คราวนี้ให้พิเศษครับรอบนี้รอบสุดท้ายเลย ไปทับปะทะกับไอ้นั่นเดี๋ยว ดูก่อน ไดมอนด์เปล่า อู้แย่จัง อืมแย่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 มากอู้แย่แย่แย่ โอ้เหมือนกับเขาเป็นเหล็กนะครับเราเป็นทองครับ มาดูกันว่าธาตุเหล็กกับธาตุทองใครชนะครับ เอามา อันนี้ใช้สกินพี่เว็บโอ้พระเจ้าโอ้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 ตีให้สนุกเลยพวกเราเย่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  นะครับใครดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และตอนสุดท้ายผมก็จะพูดว่าแต่งกันมาแล้ว แบบอืม พ่อง <laughs> อ่ะบ๊ายบายจบ